เอาก่อนจะนำเลขไปฟังคำเตือนก่อนเด้อคำเตือนเลขที่ให้ไปเบิ่งเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น บ่มีไผฮู้ว่าเลขมันสิออกหยังเนาะเบิ่งเป็นเพียงแนวทางนำเลขไปซื้ออย่างมีสติ ขอให้เฮงเด้องวดวันที่ 22 วันนี้เดือน 9 2004 ขอให้เฮงจ้า เอาเฮามาเอากันเลยเนาะ วันนี้วันที่ 22 เดือน 9 2064 เนาะดาวโจร VIP 2 เวลาเนาะ2 เวลาก็มี 2 วันที่เนาะ วันที่ 23ลืมเขียนให้เนาะ วันที่ 22 จะเป็นเวลาเที่ยงคืน 30 นาทีวันนี้เนาะ วันที่ 23 จะเป็นเวลาตี 3:05 นาทีเนาะดาวโจร VIP มี 2 เวลาเนาะ ให้เด่นไปที่ 3 กับ 4 ลูดเนาะ ย้ำว่า ถ้าลูด 3 ลูดไปกลับบนล่างเนาะถ้าลูด 3 ลูดไปกลับบนล่าง ถ้าลูด 4 ลูดตรงๆไม่ต้องกลับเนาะลูดตรงๆไม่ต้องกลับบนล่างเหมือนกันเนาะ ลูด 3 ลูดยังไง 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39เนาะไปกลับด้วยเนาะ ลูด 4 ลูดยังไง 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 อันนี้เอาตรงๆเนาะลูด 4 ลูดตรงๆบนล่างเลยทั้ง 2 เวลาเลยเด้อดาวโจร VIP เนาะ เน้นให้ 03 เลข 3 ตัวให้ไป 503 เด้อดาวโจร VIP วันที่ 22 เนาะขอให้เฮงจ้า อ่ะเราไปต่อกันเลย ต่อที่ ลาวสตาร์วันนี้วันที่ 22 เดือน 9 2004 วันนี้เนาะ ลาวสตาร์ให้เด่นไป 5 กับ 4 เนาะเรียงให้ไป 7 8 0 1 จับใส่ยังไงนี่ 5 4 5 7 5 8 5 0 5 1 4 7 4 8 4 0 4 1 เนาะถ้าใครไม่ชอบเลขเด่นเอาเลขเรียงจับใส่กันได้เลยมี 7 8 7 0 7 1 8 0 8 1 0 1 แล้วแต่พี่น้องชอบเลยทีนี้ผมเจาะจับให้มี 4 หางเนาะ มี 4 7 4 8 0 1 5 1 เนาะถ้าใครไม่ชอบตามที่ผมเจาะจับ ให้มันไม่สวยเนาะพี่น้องสามารถไปสลับจับใส่เองได้เลยเนาะเน้นไปที่ 47 กับ 01 เนาะเลข 3 ตัวให้ไป 947 901 ลาวสตาร์วันที่ 22 วันนี้ขอให้เฮงเด้อไปต่อกันเลย ต่อกันที่ลาวสามัคคีเนาะ ลาวสามัคคี วันที่ 22 เดือน 9 2064 ลาวสามัคคีให้เด่น 3 ตัวเด่นไปที่ 013 เรียงให้ไป 245 เนาะลาวสามัคคีเนาะ จับใส่ยังไงนี่ 01 03 13 02 04 05 14 15 12 14 15 32 34 35 เนาะเจาะจับให้ตามนี้เนาะบนล่างเลยเหมือนกันเนาะบนล่าง บนล่างเลยเนาะ ขอให้เฮงเด้อปิ้นกลับเด้อลาวสามัคคีวันนี้เราไปต่อกันเลย เรามาต่อที่ เวียดนามฮานอย4รอบ4เวลาของเราก็มี4โมง5โมง6โมง7โมงเนาะมี4เวลาเลยเนาะฮานอย4รอบ4เวลา วันที่22เดือน9 2004วันนี้เนาะเด่นไปที่1กับ0เรียงให้ไป3 4 5 6 7จับใส่ยังไง10 13 14 15 16 17 03 04 05 06 07ถ้าใครไม่ชอบเลขเด่นเอาเลขเรียงจับใส่กันได้เนาะมี3 4 3 5 3 6 3 7 4 5 4 6 4 7 5 6 5 7 6 7แล้วแต่พี่น้องชอบเลย ทีนี้ผมเจาะจับให้มี47 41 13 03เน้นไปที่47กับ41เน้นไปที่47กับ41เนาะเลข3ตัวประมาณนี้เนาะเน้นไปที่115กับ104เนาะเลข3ตัวเนาะ ทีนี้เรามาดูสูตรเทียบกับสูตร3ตัวสูตรเทียบทำออกมาได้4 7 8 9 1 2 1เป็นตัวเด่น4ก็ติดเนาะ7ก็มีเนาะ ประมาณนี้พี่น้องประมาณนี้เนาะจับใส่เลยเนาะผมคิดว่า47หรือว่า41นี่เนาะผมก็เลยเน้นให้เนาะ ประมาณนี้ถ้าใครไม่ชอบตามที่ผมจะจับให้พี่น้องสามารถไปสลับจับใส่เองเลยเนาะอันนี้สูตร3ตัวเนาะสามารถจับใส่2ตัวก็ได้3ตัวก็ได้แล้วแต่เนาะผมจะจับให้เนาะถ้าใครไม่ชอบตามที่ผมจะจับให้มันไม่สวยพี่น้อง สามารถไปสลับจับใส่เองอีกรอบได้เลยเนาะ วันที่22เดือน9วันนี้ฮานอย4รอบ4เวลาของเราขอให้เฮงจ้า